ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
อ่า
เมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องอรหันต์นะครับ
อืม
ในส่วนของขันธ์ห้า ที่มีวิญญาณ
อืม
แล้วในวิญญาณเนี่ยมีสัตตานัง
อ่า
ในอุปกิเลส16
อ่า
เช่นพวกมัจฉริยะหรือพวกอิจฉาหรือปมาโทอัปมาโทต่างๆสาลัมโพ
อืม อ่า อ่า
ตรงนี้รวมแล้วเนี่ยว่าไปตามตรงเป็นความหมายลบ
อ่า
แล้วก็ไปอยู่ใน อนุสัยของสัตตานังไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์ห้า
อ่า อ่า อืม
ที่โยมเข้าใจอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วในอุปกิเลสทั้ง16เนี่ยที่เป็นอนุสัยเนี่ย
อืม อืม
หยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม
ถ้าเชื่อมไปถึงอนุสัยนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของอกุศลมูล
อืม
เพราะเป็นเรื่องอุปกิเลสทั้งนั้นเลย
อืม
หันไปดู อรหันต์ที่ บรรลุแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีการขูดเกลามีการฝึกเป็นเสขะมาก่อน โดยการลดทอนอนุสัย
อืม อ่า
ที่ไม่ดีลง
อ่าใช่
เช่นเกียจคร้านบ้าง
อืม
อิจฉาบ้างมัจฉริยะบ้าง
อืม
โยมมองว่าไปดึงเอาอนุสัยตรงนั้นมาขูดเกลา ของสัตตานัง
อืม อืม
ในระหว่างทางที่เป็นเสขะ
ใช่
แล้วพอ อนุสัยที่ฝึกไปเป็นอกุศลมูลเนี่ย
อืม
ในอดีตมีกำลังอยู่ก็อาจจะเหวี่ยงไปทำอุปกิเลสชั่วร้ายด้วยความเคยชินอยู่
อืม อืม อืม
แต่พออยู่ในระหว่างทางสมมุติมาวัดนาป่าพง
อืม
แล้วก็ได้ อานาปานสติเดินสลับนั่งไปเรื่อยๆไอ้พวกอกุศลมูลที่มันจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะถูกลดทอนลงเพราะว่าไม่ได้ทำ
อืม อืม น่ะ
อุปกิเลสอะไรขึ้นคือนั่งหลับตาหรือเดินสมาธิอย่างเดียว
อ่าฮะอ่า
เบาบางลงในปัจจุบันที่จะทำ
อ่า อ่า
แต่อกุศลมูลที่มันเหวี่ยงมาเนี่ยไม่เป็นไร
อืมอืม
ก็ถือว่ายังมีกำลังอยู่
อืม
และคงจะไปแก้ไม่ได้
อืม
เสร็จเรียบร้อยพอถึงวันที่สัตตานังเนี่ยเริ่มตื่นรู้ขึ้นมา
อืม
อวิชชาที่ไปยึดในขันธ์เนี่ยที่เมื่อกี้พระอาจารย์ได้กรุณาเทศบอกสอนว่า ตัว ที่เป็นเรื่องของ ทุกขินทรีย์ก็ดีสุขินทรีย์ก็ดีอุเปกขินทรีย์ก็ดีพวกนี้เป็น
อ่า อ่า
หมวดวิชาที่ว่าด้วยการฝึก อนุสัย
อ่า
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยขูดเกลาให้เป็นอุปนิสัยคือในทางที่ดีในทางที่บวก
อ่า อืม
เห็น อริยบุคคลระดับอรหันต์แล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อุปนิสัยก็เป็นแง่ดีหมด
อืม ใช่เพราะถูกฝึกมา
อุปกิเลสจะเบาบางลงไปคืออนุสัยหรืออกุศลมูลก็จะน้อยลงแม้กระทั่งวาจากายวาจาจิต
อ่า อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขูดเกลาที่สมบูรณ์อย่างนี้คิดได้ไหมครับ
อ่าใช่
เป็นผลของอริย
อืม
ญายธรรมที่ได้เสพมาเหมือนกัน
ใช่ใช่
ในมุมนี้นะครับ
ใช่ ก็จะเอาไปทดแทนอกุศลที่เคยมีเคยชินมา
ครับ
นะ อย่างอานาปานสติพอเราทำมากเจริญมากปุ๊บเนี่ย นะใน24ชั่วโมงของการรับรู้ของวิญญาณเนี่ย มันก็จะรับรู้สิ่งที่เป็นกุศลแทน อกุศลที่เคยชิน
ครับ
นะ ก็เหมือน มาชดเชยอารมณ์กัน ใน24ชั่วโมงที่วิญญาณเนี่ยจะไปปฏิทิตังในไหน ก็ให้มาปฏิทิตังในนี้ นะ ซึ่ง การมาตั้งอยู่ตรงเนี้ย มันคือกุศลาสีที่แท้จริงกองกุศลที่แท้จริง นะที่เป็นไปเพื่อวิชาเพื่อความที่อวิชชาจะจางคลาย
นับแล้วก็เป็นก้าวต้นก้าวแรกเท่านั้น
อ่า
เพราะสุดท้ายจะ บรรลุไม่ได้ถ้ายังไปยึดกองกุศลนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
อ่า อ่าฮะ
อย่างนี้ถูกไหมครับก็คือต้องอุเบกขา
อ่า อ่า
ก็ต้องละในที่สุด
อ่าฮะ
ที่เราจะต้องวางอุเบกขาที่เนื่องด้วยอามิตรก็คือกามคุณห้าที่ว่าเป็นช่องทางไหลไป
อ่า ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
ลงต่ำอยู่ดี
อ่าใช่
ดังนั้นก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับกามคุณห้า
อ่าฮะ
อารมณ์วิจิตมันก็มีของมันอยู่
ใช่
อย่างนั้นนะครับ
ใช่
ด้วยคำสอนหรือสัจธรรมของพระศาสดา ลักษณะนี้ก็คือทำให้ สองช่วงด้วยกันช่วงแรกนี่ก็คือไปทางกุศลก่อน
อ่า
แล้วช่วงที่สองก็คือวางกุศลคือเป็นอุเบกขาที่ละอามิตรซะ
อ่าฮะ
ก็จะวางลงทั้งหมด
อ่า
สำลอกราคะสำลอกโทสะโมหะได้สำเร็จก็
อ่า
ถือว่าหมดกิจที่จะควรทำอย่างนั้นนะครับ
อืม
สาธุครับ
ใช่